ที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีติดตามการเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดสุโขทัยโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมแก้ไขปัญหาเพื่อให้การช่วยเหลือด้านต่างๆเป็นไปด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ ต่อจากนั้นองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยในอำเภอและตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยเพื่อนำไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยรวมจำนวน สองพันเก้าร้อยสี่ ถุงเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น และโอกาสนี้องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวแก่ราษฎรผู้ประสบอุทกภัย และจากนั้นองคมนตรีลงพื้นที่เพื่อเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลศรีสำโรงจำนวนสามครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น จังหวัดสุโขทัยเกิดฝนตกสะสมและตกหนักในพื้นที่และพื้นที่เขตรอยต่อจังหวัดประกอบกับแม่น้ำยมไหลผ่านอำเภอต่างๆต้องรับการระบายน้ำจากจังหวัดต้นน้ำจึงทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลันบ้านเรือนราษฎรที่อยู่ริมแม่น้ำและลุ่มน้ำพื้นที่การเกษตรและสิ่งสาธารณประโยชน์เสียหายในเจ็ดอำเภอราษฎรได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบ สี่พันสามร้อยยี่สิบสอง ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้วโดยจังหวัดสุโขทัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆเป็นการเร่งด่วน ส่วนที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอสามเงาจังหวัดตากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้องคมนตรีไปติดตามสถานการณ์การเกิดอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดตากเพื่อรับฟังแก้ไขปัญหาและให้การช่วยเหลือด้านต่างๆด้วยความรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดตากหัวหน้าส่วนราชการต่างๆและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม จากนั้นองคมนตรีได้ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน สองพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ถุงไปมอบแก่ผู้ว่าราชการจังหวัดตากนายอำเภอและตัวแทนราษฎรที่ประสบอุทกภัยเพื่อนำไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดตาก ในโอกาสนี้องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรที่ประสบอุทกภัยและเจ้าหน้าที่ได้รับทราบเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ จากนั้นองคมนตรีได้ลงพื้นที่เพื่อเชิญถุงพระราชทานและเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ครอบครัวราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอสามเงาจำนวนสามครอบครัวซึ่งเป็นผู้สูงอายุจังหวัดตาก ซึ่งพื้นที่ได้เกิดฝนตกสะสมและตกหนักตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมฉับพลันส่งผลให้บ้านเรือนราษฎรที่อยู่ริมลุ่มน้ำพื้นที่การเกษตรพื้นที่เลี้ยงสัตว์และสิ่งสาธารณประโยชน์เสียหาย สอง อำเภอ สี่ ตำบล สามสิบสอง หมู่บ้านราษฎรได้รับความเดือดร้อนและผลกระทบ แปดพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ครัวเรือน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายแล้วจังหวัดตากและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งดำเนินการสำรวจความเสียหายและให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆเป็นการเร่งด่วนแล้ว